คุณทองนาคเขียนอ่ำ เจ้าของสวนผักปลอดภัยบ้านภูเขาทอง ที่ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หกสิบเจ็ดทับห้า หมู่ที่สาม ตำบลธารเกษม อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี โดยมีเส้นทางไปตามถนนสายตี พระพุทธบาทโคกตูม พิกัดอยู่บริเวณซอยสี่ซ้าย โดยคุณทองนาคได้มีกิจกรรมการเกษตรที่ทำเป็นหลักคือพืชไร่ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถั่วเขียว และได้มีการปลูกพืชผักอีกหลากหลายชนิดตามฤดูกาล เช่น บรอกโคลี กะหล่ำปี กะหล่ำดอก ผักชี คะน้า เป็นต้น โดยในพื้นที่ของตนเองจำนวน สิบเอ็ด ไร่ คุณทองนาคได้แบ่งเนื้อที่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นพืชหลักจำนวน สิบ ไร่ และได้แบ่งที่ดินเพื่อปลูกพืชผักจำนวน หนึ่ง ไร่ ซึ่งจะหมุนเวียนปลูกพืชผักตามฤดูกาลที่ตลาดต้องการ โดยมีจำหน่ายผลผลิตทั้งในชุมชนและส่งตลาด ในการบริหารจัดการการปลูกพืชผักให้ปลอดภัยจากสารพิษนั้น คุณทองนาคได้มีการเตรียมการตั้งแต่การเตรียมดินเพาะปลูก เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย และสารกำจัดวัชพืช อย่างมีระบบ โดยเฉพาะในการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชนั้น คุณทองนาคจะไม่ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช แต่จะใช้สารชีวภาพแทน เช่น น้ำส้มควันไม้ สารสกัดสะเดา และใช้วิธีกลโดยการหมั่นสำรวจและทำลายศัตรูพืชด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังใช้ปุ๋ยน้ำหมักที่ได้จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมี และเพื่อเป็นการปรับปรุงบำรุงดิน ซึ่งจากกระบวนการผลิตที่เป็นระบบนี้ก็ทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัย สร้างความน่าเชื่อถือแก่ผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี